สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดตสวนแปลงผักให้ดูเนาะ วันนี้ก็ลงผักบางอย่าง อันนี้มาดูกันค่ะ อันนี้แตง ต้นพริก แตงเนาะ แตงกวา แตงลูกยาวๆ แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้ก็ต้นพริก พริกขี้หนู พริกเม็ดใหญ่ ตรงนู้นก็จะเป็นอันนี้ ต้นหอม ฝั่งโน้นก็จะเป็นถั่วนะ หยอดไว้ยังไม่ขึ้น ก็มีตะไคร้สี่กอ <laughs> เพิ่งลงวันนี้เนาะ เดือนหน้าก็โต อันนี้ก็จะเป็นถั่ว เวลาถั่วโตแล้วให้มันไต่เนาะ อันนี้ต้นมะระ มะระลูกใหญ่นะ ที่เราต้มจืด มะเขือม่วง มะเขือยาวสีม่วง ก็ผักบางอย่างก็ยังไม่ได้มาลง เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ตอนนี้ก็เตรียม อันนี้ต้นโหระพา แปลงผัก
There.
โอเคโอ้ยน้ำเย็นใช่ไหมที่รักไว้ water ไว้ ค่ะ
It doesn't matter, it's air in the line.
เออ
Bring it closer to the plant so you're not pouring so down the
อันนี้เพิ่งลงปลูกเนาะรถมา
Close, no. Bring the water down low.
โอเค
Keep the bucket down on the ground.
เพิ่งลงเนาะเอาน้ำลดหน่อย นี่ พริก เริ่มออกเม็ดแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ผักโตแล้วมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่สวัสดีค่ะ